สวัสดีครับ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ มาอยู่ในช่องกินกับลุงอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้คิดว่าเราคงไม่ได้กินนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของผมนะบางทีผมก็ เขาเรียกอะไรคอนเทนต์ไม่ค่อยชัดเจนนะเพื่อนๆนะแต่ว่าทำช่องไว้แล้ว ทำช่องไว้แล้วเราก็ต้องทำต่อนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะหลักๆเลยเนี่ยของผมก็คือจะไปทำอยู่ที่ช่องกินไงนะครับ ผมไม่ใช่ช่องกินไง ป๋ากรมาแล้วนะครับ ชื่อช่องว่าป๋ากรมาแล้วนะเมื่อก่อนใช้ชื่อว่ากินไงแต่นี้ผมเปลี่ยนมานะเพราะว่ามันดูเป็นการกินถ้ากินไงคือผมจะต้องทำเกี่ยวกับการกินอย่างเดียวเลย ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวเองสมัยก็คือหนึ่งละตอนนี้เราก็ผมก็เริ่มเขาเรียกอะไรนะมีโรคความดันไขมันความดันสูงอะไรประมาณนี้ถ้าจะกินอย่างเดียวเลยเนี่ยมัน ผมว่าผมไม่รอดนะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนแนวมาให้มันเป็นแบบ กินกับลุงอะไรเงี้ยผมก็กินกับลุงแต่บางทีมันก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวถอยรถก่อนฮะสติสัมปชัญญะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะเราใช้รถใหญ่วิ่ง ตอนนี้ก็ออกรถคันใหม่มานะครับจะเก็บไว้เป็นรถท่องเที่ยว
คืออัน 900อ่ะว่า
เป็นรถ อ่า
มันเขียนแค่ว่า7/9แต่จริงๆมันคือ7/957
อ๋อเขาเขียนผิดมา
ทีเนี้ยฝนก็นึกว่า7/9มันก็ยิงมาพอมาเข้าโมบายเอา957
อืม อ่า
แล้วอีกอันสามอันอัน1,200อ่ะน่าจะหล่นลงไปในกอง1,400
อ่า อืม
ก็เลยยิงมา
โอเคไม่เป็นไร โอเคนะครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็
สาม
ช่วงนี้นะครับก็มาทำงานเกี่ยวกับการส่งพัสดุนะครับเพราะว่า ผมไม่อายนะบอกตรงว่าไม่อายนะครับไม่อายที่จะทำมาหากินนะเพราะชีวิตของเรามันต้องไปต่อนะครับบางคนมัวแต่ติดกับ ลาภยศสรรเสริญอยู่ยังเขาเรียกว่า ลดตัวไม่ลงเล็กไม่ลงอ่ะผมว่าอยู่ก็ลำบากนะครับผมเป็นภาระคนอื่นด้วยนะฮะ นี่นะมีอะไรเราก็ทำไปนะครับในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะทุกคนนะมีอะไรเราก็ทำไปอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดว่าอุ๊ยอายอย่าคิดว่าฉันตกต่ำนะลองทำแบบผมดูก็ได้นะครับอย่างน้อยๆก็ เรามีเงินใช้มีข้าวกินนะครับไม่ได้นอนคิดมากอยู่บ้านด้วยนะครับไม่ได้นอนเพ้อฝันอยู่บ้านด้วยนะครับออกมาข้างนอก ทำงานไปแล้วก็ เก็บความฝันของเราเอาไว้นะพร้อมเมื่อไหร่เราก็ออกไปลุยกันต่ออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะบางคนนะครับผมจะบอกเลยว่า โอ้ยอวดร่ำอวดรวยใหญ่โตมโหฬารแบบทำบางคน การโพสต์แต่ความ ร่ำรวยทุกวันทุกวันเนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้คนอื่นท้อเหมือนกันนะทุกคนนะคนที่เขามาดูคลิปเราอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ท้อนะทำไมชีวิตฉันไม่เหมือนชีวิตเขาทำไมชีวิตเขาได้ดีจังเลยมันเป็นเรื่องจริงนะทุกคนนะ นี่ของผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจผมก็อยู่ตามสภาพของผมผมอยู่ไงผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมเคยเป็นนักแสดงเคยมีชื่อเสียงผมก็เฉยๆนะมันก็ แต่ผมไม่ใช่เพิ่งเป็นนะทุกคนเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับผมเป็นมานานมากนะนิสัยของผมเพราะเรามาจากป่าไงเรามาจากดินมาจากชนบท นะครับให้รวยให้ตายผมก็อยู่ของผมแบบเนี้ยผมก็เป็นของผมแบบเนี้ยนะฮะ วันนี้กลับมาในช่องก็ไม่ได้มีอะไรนะครับทุกคนก็คือ ห่างหายทิ้งช่องไป โอ้ยถือว่านานเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะแล้วก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยว่าที่เข้ามาดูช่องผมบางครั้งกันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่ชัดเจนนะทุกคนนะเพราะเราต้องทำมาหากินต้องทำงานนั่นคือชีวิตจริงนะเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเราไม่ได้มีผู้สนับสนุน ให้ช่องของเราแบบ ไปเที่ยวไหนก็ได้ไปกินไหนก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องควัก กระเป๋าตัวเองนะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะเราก็ใช้ชีวิตปกติของเราไปมีอะไรแล้วก็ทำ รถเยอะรถเยอะรถเยอะ ตอนนี้เราก็มาส่งพัสดุเป็นรอบเช้านะครับทุกคนตอนนี้ก็เราก็จะไปเอาอีกรอบหนึ่งรอบสองนะฮะ ส่วนรถคันนี้ซื้อมาก็ มาทำที่นอนเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้านะครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำแบบเป็นรถบ้านอย่างนั้นไม่ใช่นะ ผมไม่กล้าทำถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะลงทุนสูงอยู่ก็เลยเอาแค่เราทำเองประกอบเองทำเองนะเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็ มีที่หลับที่นอนของเราเองอะไรประมาณนี้นะเวลาไปต่างจังหวัดบางทีวันดีคืนนี้อาจจะไป แคมปิ้งอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอันนี้ก็คืออนาคตนะครับ ก็คิดเอาไว้นะครับผมแต่ที่แน่ๆเวลากลับบ้านนอกของผมไปเนี่ยก็ผมสามารถนอนในรถได้นะครับผมเนี่ยคิดเพราะว่าตอนนี้ชอบกำลังชอบ รถตู้แล้วนะครับชอบนอนในรถตู้นะฮะ บางทีก็นอนเล่นถึงบ้านแล้วบางทียังไม่อยากจะลงจากรถเลยนะนั่งกินนั่งดื่มอะไรก็อยู่ในรถหมด ก็เป็นความสุขนะตอนวัยแก่ตอนแก่ เธอ ฉัน51เองอะ
ไม่ใช่
ทำไมก็เขียน51อ่ะ
ใครอ่ะ
ที่หมอเขียนมา ก็ดูตามบัตรประชาชน
ว่าเธอเกิด13อันนี้มัน5 5 6 5แล้วอ่ะ
แล้วทำไมเขาเขียนพี่เป็น5อายุ 50
อ๋อ 51 เออ51จะย่าง52
แล้วฉันไปบอกเขา53 54อ่ะ โอ้พูดไปเรื่อยอยากแก่ตอนนี้หัวงอกมาแล้วครับทุกคน <laughs> ในวัย50กว่าๆนะครับทุกคนบางครั้งเราก็อยากจะ ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกอะไรแบบท่องไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยก็อยาก
เพราะว่าถ้าเธอถึงเดือนธันวาถึง52เต็ม
ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข อ๋อแสดงว่าน่าจะรุ่นเดียวพี่พงษ์แล้วกัน
ได้พี่บงเขา40ปลายไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เธอ
ป้าพี่พงษ์เขาอ่อนกว่าฉันปีเดียวนะ เท่าตอนนั้นฉันบอก 53 อ่ะ ให้เราบอกกับคนอื่นว่าเราแก่ไว้ก่อนอ้วน ว่าเราให้ 53 54 ไว้ก่อน <laughs> คนจะได้เกรงใจเราเพราะเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> นะฮะอย่างที่ผมมาส่งของเนี่ยเพื่อนๆนะ ก็กินในรถขับรถไปคุยกับเพื่อนบ้าน คุยกับลูกค้า คุยกับคนสัญจรไปมาบางทีเจอร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ทุกคนนะฮะ แล้วก็การทำงานตรงนี้ใช้รถตู้วิ่งแล้วก็ มันสะดวกสบายนะและที่ผมจะทำที่นอนในรถก็คือหลังจากเราไปเที่ยวมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาของรถมาขนของได้เลยแต่จะให้ทำเป็นตู้หรูหราปาร์ตี้เหมือนคนอื่นเขาผมคิดว่าผมคงไม่ทำนะ เพราะว่าเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับผมนะฮะก็ วันนี้ที่มาก็ไม่ได้มีอะไรเพื่อนๆก็อยากจะบอกกับทุกคนว่านะอย่าท้อแท้ในยามวิกฤตนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะวิกฤตไปอย่างนี้แบบนี้อีกนานสักแค่ไหน ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ อยากให้ทุกคนมีพลังใจนะครับ ผมเป็นกรกังฟูก็ถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเหมือนกันนะ แต่วันหนึ่งอ่ะผมก็ต้องกลับมาเป็นพนักงานส่งของเป็นคนขับรถส่งของส่งพัสดุเนี่ยผมก็ภูมิใจในงานของผม ผมก็มีความสุขในงานของผม ผมไม่ยึดติดกับตำแหน่ง ผมไม่ยึดติดกับฐานันดร ผมไม่ยึดติดกับฐานะของตัวเอง ผมไม่ยึดติดอะไรทั้งนั้นนะเอาเป็นว่าผมทำอะไรแล้วผมมีความสุขผมทำหมด ทุกเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับ อย่าไปคิดเยอะทำอะไรมีความสุขก็ทำไปนะครับ ไม่มี งานทำก็ลงคลองซื้อแหลงคลองไปยิงนกตกปลาจับปลามาขายทำปลาขายทุกวันเนี่ยโลกออนไลน์มันกว้างมากนะอยากให้ทุกคนอย่าท้อแท้นะครับบริษัทไม่รับ บริษัทเงินเดือนน้อยทำงานต้องทะเลาะกับคนอื่นทำงานแล้วกลัวคนอื่นเอาเปรียบนะตัดสินใจครับซื้ออวนซื้อแหลงคลองเลยครับทำปลาขายครับเดี๋ยวนี้ปลาตัวเล็กตัวน้อยขายได้หมดนะครับก็ลองดูครับ ปลาซิวปลา ลูกกุ้งฝอยตัวเล็กๆจับมาปนๆกันตากแห้งได้ถาดหนึ่งก็ยังได้เป็นเงินนะครับ ทุกคนลองดูนะลองดูลองคิดดูนะครับ อย่าท้อแท้ให้ทุกคนสู้ๆครับ ผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ